ดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายสอง เข้าไปทางใดนี่ พี่น้องครับบรรยากาศ นกมาแล้วนกมาแล้ว นกแจนแวนแจดแจดห้อง
เหยียบซ้ำพอ ถ้ามันเป็นรถสิบล้อกันบีบแตกเลยนะมัน มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศปลอดโปร่งไม่มีฝนเลยค่ะ
เนาะไม่มีฝน
นวนครนะคะ
วันที่สามพัทยาเนาะ
ไว้
ลานป่าเกื้อ
ใช่ค่ะ
ลานป่าเกื้อ
ย่างอีกแล้วบ่ ย่างอีกแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกนะ
ลานเฮ้ยยังล่ะเออเอา พี่น้องบรรยากาศครับ โอ้ย
เขาแบบสามบาทได้ห้าบาทเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แต่น่าอยากกินน้ำครับ
ไปซื้อเลยเสียสิทธิ์เลี้ยง ซื้อเลย แห่งครับบอเละบอเละนะครับพี่น้อง สนามบ่จืดเด้อพี่น้อง แห่งดีแห่งดี เพื่อนคนอยากสนามเละไม่เละนะครับ โดมมณีย่อมาจากตำรวจชายแดน ไป ผู้ลางคนว่าสนามเละบ่เละเด้ บ่เละเด้พี่น้อง พอดี พอดีเหยียบ
พอดีพอดีเหยียบแมนถ้าตกอย่าตกลงมาอีก
เออ บ่ตกบ่ตก
บ่ตก
นี่หม้องนี้แฮ่งดีนี่ โอ้โฮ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 
เอ็กเอ็กเอ็ก เอ็กเอ็ก เอ็กเอ็กเอ็กได้ได้
พอ
ได้อยู่บ่ พ่อว่าทำนั่นน่ะ
เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดพ่อหนา
อ๋อ
พอดีวะ
สนามไม่จื้นนะครับ โอเคมากเลยครับ รายงานสภาพสนามครับ แดดแห้งแล้วสนามไม่จืดนะครับ อ่ะเห็นบ่ มันเป็นดินอ่า สภาพสนามเป็นยังไงมั่งไม่จืดนะครับ ลางคนถามมาว่าสนามเละสนามจืดบ่ไม่จืดนะครับ โอเคมากเลยครับ โอ้ สองเฒ่าเฮ็ดหยังน้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
การจานการใช้ตัวนี้ โอ้ การใช้วิไลศิลป์ศิลปินเมืองอุบลอัตโนมัติ
ลืมไว้บ้านแม่นบ่
อ่ะ
อ๋อ
แม่นห่วย จะว่าได้ใส่ของห้างโทรศัพท์ก็ล้วนดีกว่านี่ สิซื้อให้ก็ซื้อเถอะเสี่ยวเท่าใดก็ว่ามา
อืม ซื้อหยัง
โทรศัพท์เนี่ย
เจ้าต้องคุยกับผู้นั้น
ผู้ผู้ใด
สิว่าข้อยข้ามหน้าข้ามตาเพิ่น
กับไผ
เอ้า ก็โจ ยุมนินทร์เด้
โอ
คุยกั้บโจ ยุมนินทร์เลยเนาะ
ย
พออาทิตย์เนาะ
อืม
เดี๋ยวสิว่ากานต์ชัยคือข้ามหน้าข้ามตาผมแท้ เพิ่นสิว่าล่ะ คือบ่ให้พ่อหลอดมาคุยกับผม สิว่าล่ะ
<laughs> ทางออก
เอาอีหลีตั่ว
มันไม่ได้เกี่ยวกับเพิ่นเลยหมองเนี่ย
<laughs> เอาเกี่ยวแต่เราเฮ็ดองค์กรเราต้องให้ให้เกียรติองค์กรเพิ่นตั่ว
บ่ล่ะ
ข้อยเป็นคนแนวนั้นตั่ว
ก็แม่นอยู่
ข้อยเป็นคนคิดมากเดะ
ข้อยก็คิดมากคือกันจะว่าแน่นั้น
ผมเป็นคนคิดมาก โอ๊ย อีผีมึงเอ๊ย
เอากันละ
พ่อคิดมากเฮ็ดหยัง
เขาโกงมึงสมน้ำหน้ามึงเนาะ
นั่นพ่อ
ไปเฮ็ดจั่งใดคือให้เขาโกง
ก็ว่าเป็นร้านเดียวกันกับที่ว่าชุดสีชมพูน้องอุ๋งอิ๋งแหมหนูก็เลยคิดว่าเออร้านนี้ล่ะมันทรงคล้ายๆกันก็เลยสั่งไป
เออ ของ ของพ่อปีก่อนเขาสี่พันเขาเฮ็ดเวียก แต่ว่าบ่โพสต์ดอกหรือโตนเขา
เอาติ
มันหลายคือสิตาย
ไปเอา เอาเป็น เป็นเงิน
ร้านนี้บ่
บ่รู้
อ้าว
บ่บ่ เอาเอาเป็น
เขาเจ้าสิเปลี่ยนชื่อเฟซเรื่อยดอกพ่อ
เอาเป็นเงินปิดฝาโลงเขาซะ
เอาแม่นบ่
อืม เฮ็ดบุญนำเขา
ถูกไป เต็มๆเลย
เฮ็ดบุญนำเขา
ทั้งค่ารองเท้าทั้งค่าชุด
สี่พัน โอ้ หมอนี่
สี่พัน
หมอนี่อยู่ อั่น หม้องเจ้าอยู่นั่นบักนิกชื่อมัน นิกศิลปินผู้ไทย ข้อยสั่งนำมัน
โอ้ยปีกไก่มันก็มีอันบักสด
เออ
น้ำใส่กัน
เมียนข้อยสี่พันออกสื่อเลยนี่
อ่า บักสดน้ำใส่เท่าไหร่วะเป็นหมื่นหมดเด้
พู้นน่ะ
สดน้ำใส่เจอน่ะ
เออ แต่ว่าข้อยบ่โพสต์ข้อยข้อยบ่อยาก
เออพอโพสเขาเอาไปใน YouTube ไปเลยมัน
อืม เอาบอกใน YouTube นี่เลย
ไม่ประเด็นก็คือไม่น่าทำกันเลยอ่ะเขาก็อยู่วงหมอลำเหมือนกัน
อืม แต่ไม่ ไม่ไม่ไม่
น่าไม่น่า
เข้าไปเล่นวะเริ่มต้นใช้งาน
ไม่โพสต์ไม่อะไรหรอกขี้เกียจนู่นนี่นั่น เอ้า หาเอาใหม่ลูกให้กำลังใจ
แม่น ส่ำนั้นตั่วพ่อมันเอาคืนบ่ได้แล้วเนาะเขาเจ้า
อืม
โกงหลายปานใดอะ
บ่ส่ง
จัก
สี่พันสอง
สี่พันสอง
โกงเรื่องใดอะ
หลายกว่าพ่ออีกตั่ว สี่พันสอง
สี่พันสอง
โกงอะไร
ค่าชุดกับรองเท้า
อาทิตย์
สุดก็ลง
เพลงนี่ล่ะ
บ่ได้คือเก่า
ได้ได้ได้ฮอดแน่นอนน่ะ
เพลงนี่ล่ะเพลงคอนเสิร์ตนี่ล่ะ
สี่พันสอง
แม่น
โทรไปบ่รับบ่หยังบ่หยัง
ตั้งแน่นอนเลยดิ
เขาเจ้าเหมือนถ้าหนูบ่ทักไปเขาเจ้าคือบ่ตอบมาเลยแบบบ่อ่านหนูเลย
เออ
บ่อ่านหนูเลย
เฟซ
หลายมื้อก็บ่อ่านหนูเป็นอาทิตย์ล่ะเขาเจ้าบอกว่าสิมาส่งมื้อเปิดวงวันที่ยี่สิบสามหนูก็วันที่ยี่สิบสามเขาเจ้าบ่มาส่งหนูก็เลยบอกว่าพี่เมื่อไหร่จะส่งเขาบอกว่า
แหม โอ้
ติดธุระเดี๋ยวมื้อหลังสิส่งให้เขาเจ้าว่าเออพรุ่งนี้จะส่งให้เดี๋ยวรอแจ้งเลขพัสดุจนมาฮอดมื้อนี้หนูก็เลยทักไปอีก
อืม หายไป มิดซีรี
มิดซีรีบ่ตอบหนูเลย
จัดไป ก็รู้แล้วล่ะว่าเขาบ่โกง
แม่นถ้าเขาสิส่งมันก็ส่งล่ะแหมพ่อ
แม่นเอ้า สู้ต่อไป
ผู้ใดเฮ็ดอิหยังนั่นพ่อหึนั่นน่ะอยู่เทิงโพนนั่น
ไส ไส เขานั่ง เขานั่งเล่น
ก็หมดคือกัน
เอ้า
หมดปัญญา
สู้ต่อไป
ส่ำนั้น
จะเราเรียนต่อ
เนี่ย ต้อง ต้องหล่อหล่อแบบพ่ออาทิตย์นี่
บ่มีหยังหลายค่ะถ่ายพ่อกานต์ชัยให้เบิ่งยามเขาเจ้าคิดฮอดหน้า
เท่านั้นแหล้ว
เออ
มื้อแลงมาม่วนนำกันพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องมื้อนี้
พอมัน
กลุ่มปิดวันแรก
เอ้ามื้อนี้กลุ่มปิดบ่
ใช่เก้าวันเจ็ด
มันแรกเลย
บัตรจักบาทเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าวันป๊าดเบิ่งยาวๆเลย
ร้อยห้าสิบ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ดูกันไปยาวๆเลย วันที่สามพัทยา
วันที่สามพัทยา
อืม
ฮะ
วันที่สามลานป่าเกื้อวันที่สาม
ร้านปลาเกลือ
อ๋อร้านปลาเกลือ
บอสโพสละ
อ๋อ
หม้องนั้นใครอยู่อั่นมันมี
พัทยาเหนือนั่นน่ะ
หม้องน้ำอาบถังสี่เหลี่ยมหั้นนะ เอ้า
พัทยาเหนือ
โอเคค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ถ่าย ถ่ายคลิปเอาลูก
นี่แหละลงก่อนแล้วก็สิถ่ายใหม่สิลงใหม่
โดมมณี ย่อมาจากตำรวจชายแดน ไปนอนไหนมาโยมมณี ไปโดมจะไปนอนไสมา ข้อย ข้อยได้ ข้อยได้ยินแต่เสียงพัดลมอีอีอีเทิงรถปิยพรบ่ทันลงอยู่ติ
ไปนอนบ้านป้าปา
อ๋อ
ก็เลยสำบาย
อืมเอา
สองมื้อแล้วก็ลงมา ใช่เปิดพัดลมให้นำ
อ้าว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อุ๊ย พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ